เมื่อก่อนหน้าโรงรับจำนำนี่จะร้านขายผักเยอะมากเลย ตอนนี้คนยังเยอะเหมือนเดิมไหมคะ คนเดินเยอะ เยอะไหม เยอะมากๆ <laughs> คือเป็นถนนประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็อีกหน่อยอาจจะต้องทำเป็นอย่างอื่นค่ะ เนี่ยค่ะ น่าจะคึกคักตอนเช้า
ก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนหรอกมีแต่ขาประจำมาซื้อ
ใช่ไหม อืม
จะทำสวยงามเหมือนฝั่งโน้นน่ะ
อ๋อ ก็
ทำมาจะเป็นปีแล้วไม่เห็นทำเลย
ค่ะ
ขอเล่าความหลังนิดนึง ตอนเด็กๆเวลานั่งรถเมล์ผ่านแถวนี้ชอบย้ายมานั่งตรงริมหน้าต่าง เพื่อมาดูแม่ค้าขายของกัน พอรถเมล์ลงสะพานเทเวศปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแม่ค้าทางด้านซ้ายเนี่ยขายของวางเรียงยาวไปจนถึงป้ายรถเมล์เลยค่ะ
เมื่อก่อนหน้าโรงรับจำนำนี่จะร้านขายผักเยอะมากเลย ริมฟุตบาทเนี่ยจะมีแต่ขายของ ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ โล่งเลย หน้าโรงรับจำนำเมื่อก่อนก็จะร้านขายของเยอะเลย โอ้เฮียขายปลาทูยังอยู่เลยอะอาเฮียขายปลาทูยังอยู่เลย สวัสดีค่ะ เมื่อก่อนเฮียขายอยู่ตรงนู้นเนาะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะอาเฮีย อันนี้เขาตัดทางถนนนานหรือยังคะ ปีกว่าแล้วใช่ไหมคะ
เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ตอนนี้คนยังเยอะเหมือนเดิมไหมคะ คนเดินเยอะ เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากๆ <laughs> ในทางตรงกันข้าม
ๆเยอะมากๆคนขาย
อ๋อ คนขายเยอะมาก ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ เจอคนเก่าแก่นะคะ เนี่ยค่ะ เขาบอกว่าอีกนี่คือเป็นถนนประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ แล้วก็อีกหน่อยอาจจะต้องทำเป็นอย่างอื่นค่ะ เนี่ยค่ะ ย้ายไปที่ธนาคาร ตรงนี้เพิงหายไปหมดแล้วค่ะ
ในสมัยรัชกาลที่ห้ามีการตัดถนนสามเสนรวมถึงถนนในบริเวณใกล้เคียง มีการสร้างวังของเจ้านายหลายพระองค์เช่น วังบางขุนพรหม วังระพีพัฒน์ และวังเทเวศ ในช่วงเวลานี้เองได้เรียกย่านนี้ตามตำบลที่ตั้งของวังเทเวศ ภายหลังเกิดตลาดสด ตลาดต้นไม้ ตลาดสดขนาดใหญ่คือตลาดเทวราชที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อตลาดเทเวศ
เนี่ยค่ะ นี่ก็ยังเป็นอาคารเก่า ก็เมื่อก่อนในตลาดนี้คึกคักมาก เพราะว่าคนจะมาซื้อของไปขายไปทำกับข้าวค่ะ ทุกอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ถ้าสถานที่จะพัฒนามันก็ต้อง สูญเสียบางอาชีพไปที่เขายังอยู่เก่า นะคะ
ในช่วงปีที่ผ่านมาเราได้ยินข่าวการจัดระเบียบแผงค้าในทุกๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร ที่หน้าตลาดเทวราชก็เหมือนกัน ทั้งฝั่งถนนพิษณุโลก ถนนสามเสน และถนนลูกหลวง ทางกทมก็จะเชิญผู้ค้ามาประชุม เพื่อทำความเข้าใจให้เห็นถึงความสำคัญของส่วนรวม คืนทางเท้าให้กับประชาชนได้เดินสัญจรได้อย่างสะดวก
เนี่ยค่ะ ก็จะ เงียบเหงา อืม ด้านในก็จริงๆข้างในก็เป็นตลาดนะคะเนี่ย อืม เป็นตลาด น่าจะคึกคักตอนเช้า ก็ อืม เนี่ยด้านในก็เป็นตลาดสด อ๋อ ก็คือเขาอาจจะไม่ให้ขายด้านนอก ให้กลับมาขายในตลาด ค่ะ อันนี้ตลาดเป็นคึกคักในตอนเช้าเหรอคะ ตลาดนี้
ก็อย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนหรอกมีแต่ขาประจำมาซื้อ
จากการสอบถามและได้พูดคุยกับผู้ค้าในตลาดเทวราช หลายท่านบอกว่าตลาดเทวราชเนี่ยเป็นตลาดเก่า ข้างในก็เสื่อมโทรมไม่ได้มีการพัฒนา ทำให้ผู้ซื้อไม่อยากจะเดินเข้ามา เพราะว่าภายในมันค่อนข้างจะเฉอะแฉะ แล้วก็ไม่เป็นระเบียบ ประกอบกับวิถีชีวิตของคนปัจจุบันนี้ไม่ค่อยทำอาหารทานกัน ยิ่งนับวันคนก็เดินตลาดน้อยลง อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ นี่ค่ะ อืม นะคะคนก็จะเงียบๆนะ ไปด้านนี้ก็คือวัดเทวราช
ใช่ค่ะใช่ค่ะออกไปนี้ซ้ายมือ
กุญชรนะคะ นี่ค่ะพี่เขาขายตรงหน้าปากซอยพอดี
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ค่ะสวัสดี
ครับร้านอบเชยครับ <chuckles>
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อบเชยนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ป้าได้พูดคุยกับผู้ค้าในตลาดต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
อีกหน่อยก็จะไม่มีแล้วค่ะ
และก็จะทำเป็นทางเดินเหมือนฝั่งนี้เลยค่ะ หลังจากที่ป้าได้เดินดูความเปลี่ยนแปลงของตลาดก็เลยลองเดินลงไปดูค่ะ
ใกล้ๆท่าเรือ
ว่ายังพอจะมีร้านต้นไม้ขายอยู่อีกหรือเปล่า
ยังมีอยู่ นี่ยังมีอยู่นะคะร้านดอกไม้ใกล้ๆท่าเรือ
ป้าไม่ได้มาเดินตลาดเทเวศร์นานมากเลยค่ะ กลับมาเดินครั้งนี้ก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง และอีกไม่นานก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของป้านะคะ อยากให้มีการพัฒนาตลาดที่เก่าทรุดโทรมให้ดีขึ้น และนำผู้ค้าทั้งหมดเข้าไปขายอยู่ด้านใน ทำให้ผู้ซื้ออยากเดินเข้าไปซื้อสินค้า
ตรงป้ายรถเมล์
เพราะว่ายังไงคนเราก็ต้องทานนะคะ เลือกปากเรื่องท้องสำคัญที่สุดค่ะ
นะคะ เมื่อก่อนด้านหน้าปากซอยเนี่ยจะมีร้านขายขนม ที่กำมังใหญ่ๆจะมีพวกขนมขี้หนู ขนมดอกสโหน่ นะคะ มาทะลุ
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ